พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง
มาดูแนวทางการป้องกันคุ้มครองตนเองหรือบุคคลอื่นจากการละเมิดสิทธิเด็กกันนะครับ การป้องกันคุ้มครองตนเองหรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็ก ควรทำดังนี้ หนึ่ง เด็กต้องประพฤติตนเป็นคนดี เชื่อฟังคำอบรมสั่งสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ และประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบของการเป็นคนดีของสังคมไทย สอง ไม่คบบุคคลที่ชักนำไปในทางที่เสื่อมเสีย หรือเข้าไปในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม สาม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและชักชวนกันทำแต่สิ่งที่สร้างสรรค์และดีงาม สี่ เมื่อพบเห็นผู้อื่นหรือตนเองถูกละเมิดสิทธิเด็ก ต้องรีบแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบเพื่อหาแนวทางแก้ไข นักเรียนครับ เพื่อให้การปกป้องคุ้มครองตนเองหรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็ก ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี พ่อแม่ผู้ปกครองและบุคคลอื่นๆในสังคม ต้องเข้ามาดูแลปกป้องคุ้มครองด้วยนะครับ